ก็สวัสดีกันด้วยนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved ทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่า ไม่ได้ลงมา1อาทิตย์เลยนะ ภารกิจของเราก็คือ คิดว่าอยากจะไปเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ทุกคนเห็นไหมทางประมาณตรงขอบแมปทางขวามือเลยทุกคนไปที่ 70 90 อยากลองไปบินไปดูก่อนว่ามันจะมีตัวอะไรไหม ถ้ามีตัวที่เราน่าสนใจก็เราจะไปจับกันงั้นเราไปกันเลยครับ ก็คือไม่ได้เล่นนานมากอ่ะแบบรู้สึกว่ามันน่าเบื่อเนาะก็ไม่ได้เล่นนานมากนะทุกคนกลับมาเล่นเนี่ยนี่ก็ดูเอานะทุกคนเจอตัวอะไรเราจับหมดอะว่าเรามีลูกดอก50ของระหว่างทางเราก็เก็บได้นะนี่เราบินตรงไปทางนี้เลยโหแสงไอ้ที่เรามาตรงนี้นี่มันมีจระเข้ด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ไงข้างหน้าเลยทุกคนชาละวันจระเข้เหรอไม่อะเราดูตัวอื่นก่อนเราจอดนี่ก่อนนะที่ตรงแถวนี้เสี่ยวมี raptor จังมันจอดยังไงเนี่ยไม่ลงสักทีแถวนี้ผมกลัว raptor นะเราบินไม่ทันแน่เลย เอ้า หล่น เอ้าเดี๋ยวลูกลงมา มันไม่ตามว่ะทุกคนแย่ละเอามาอยู่ ไม่ไปค้างอย่างนั้นวะงงเดี๋ยวเราหิวข้าวกินข้าวดูก่อนว่าตัวไหนน่าจับน่าจะเป็นทีเล็กนะคลิปนี้ผมว่าคลิปก่อนเราเจอก็เยอะอยู่นะแถวนี้มีหรือเปล่าเราต้องดูก่อนมันจะมีนะเทคหาทีเล็กก่อน EP ก่อนนี้จำได้ว่าทีเล็กเต็มเลยนะหายหัวไปไหนนะเนี่ยดูแถวนี้ก็มีคาโน่หนีก่อน ไหนว่าเราไปจากไอ้นี่ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเราจอดนี่ก่อนไม่มีตัวอะไรใช่ไหมผมดูก่อนทีเล็กเหรอน่าจะต้องตรงขึ้นไปนะไปลุยเราไปกันต่อไหนเอ่ยไหนนี่ผมก็จำไม่ได้นะว่ามันอยู่ส่วนไหนของแมปไปเรื่อยๆก่อนฝั่งนี้เหรอเราบินดูก่อนนะอย่าเพิ่งลงนะ งูว่ะไม่ใช่ฝั่งนู้นมั้งเราจะลงกลางป่าปะเนี่ยเดี๋ยวอย่างน้อยขึ้นไปฝั่งนี้อย่างน้อยอยู่บนหินนี่ก่อนอุ้ย ตกใจต้องดูดีๆนะว่าข้างหน้าน่าจะมีแหละเนี่ยไปบินไปต่ออยู่ไหน EP ก่อนไม่อยากเจอหรอกเจอบ่อยจังเราจะไม่ย้อนดูวิดีโอนะเดี๋ยวเราหาให้เจอเองเลยดูอีกทีได้ไหมมันที่ใหม่แล้ววะต้องขึ้นไปฝั่งนี้นะโอเคฝั่งนี้แหละผมว่าแบบมันบอกว่าเราเคยไปโหงูตัวอะไรมันไม่รู้อยู่ข้างล่างเต็มเลยนี่เจอแล้วทุกคน ผมจอดมันไว้ไหนดี2ตัวเลยโอ้เลือดมันอาบแล้ววะอุ้ยกดผิดจะมากัดเราต่อไหมเนี่ยเอาไปไหนละนู้นอยู่ข้างล่างนู้นมันไปไล่กัดตัวอะไรก็ไม่รู้ลงนี่ก่อน ตอนนี้นะมันวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วนะ ที่เห็นเนี่ยไหนเอ่ยโอ้นี่ไงเราจะยิงมันยังไงดีนี่เดี๋ยวผมรอมันมาตรงนี้น่าจะไม่มีตัวอะไรนะเฮ้ยโดดเลย นี่ เราวิ่งไปเราก็ได้นะเราค่อยวิ่งขึ้นหินรอดูให้มันวิ่งมาโอ้โห แย่แล้วไปก่อน มาชักกระสุนอะไรตอนนี้นี่5ดอกอะ เอ้ยมันขึ้นได้ไง <laughs> ขึ้นได้ไงอะ ปึ้ง หนีหนีทำไมมันชักกระสุนนานจัง อ๋อ โดนแน่นอน หูวิ่งช้า มันวิ่งช้าจังมันเหมือนมันจะล่วงแล้วอ่ะใช่ไหม เนี่ยมันหนีแล้วเนี่ย อุ้ยมันไปฝั่งนู้นว่ะทุกคนไปเอานกก่อน ไม่อยากเสี่ยงเลยอ่ะมันน่าจะล้มแถวนู้นแล้วเนาะ ใช่ไหม ผมไม่อยากเสี่ยงเดินไปนะดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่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  สองตัวเลยอยู่นี่ โหเหมือนแบบ โหแย่แล้วไปไปไป โอ้โห นี่แหละมันจับยากเพราะงี้แหละโอ้โห นกผมไปไหนแล้วเนี่ย นกผมจะกัดทีเล็กตายแล้วทุกคน หืม แล้วผมก็จะตายเองด้วย มึงมานี่ก่อนมึงจะไปกัดเขาตายแล้วนะอะไรมันจะยากเย็นขนาดนั้น หยุดก่อน โดนบ้างไหมเนี่ย มันเข้าป่าไปแล้วทุกคน ไหนอะเห็นแต่เท้าโอ้ นี่ ล้มเรียงล้มได้แล้วมั้งมันวิ่งหนีแล้วนะ นี่ ล้มไปดีโอ้โหเอาตัวแรกก่อนเอาตัวนี้ก่อนขี่นกไปเลย มาขอเนื้อก่อน แล้วแบ่ง เนื้อนี้ให้มันก็ได้นะที่จริง เนื้อเผาเนี่ย นี่มาอยู่ใกล้ๆกันก่อนรวมกลุ่มก่อนนี่ไงทุกคนกินละ เราหิวน้ำปะนกเรามีข้าวกินไหมแบ่งกันอัพแบ่งกันอ่ะ ผมอัพแล้วอะไรดี เลือด โอเคไป หิวน้ำผมต้องกินน้ำก่อนนะ เราน่าจะดูแลกันได้อยู่ <laughs> เราน่าจะอยู่ดูแลกันได้นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแย่ละไปก่อน จระเข้ โอ้โหโอ้ยทุกคน ต้องวิ่งไปทางอื่นวะ จระเข้นั้นไปไหนหรอวะ มันยังอยู่ในป่าผมเห็นน่ะจะกัดลูกเราเปล่า เฮ้ย นี่ไง นี่เจอมึง ตายเลย เอาเรื่องอย่างนะลูกเราเนี่ย ปกป้องน้องไว้ก่อนนะ ผมเอาเนื้อ โอเคมีเนื้อบ้างเปล่า ไม่มีเนื้อเลย นี่ผมเจอ ไอ้หีบเนี่ย
Fish found far
เมกาปิรันยา
in the
ไม่ฟัง
its bite
โหแล้วมันบ่นนานด้วย
same when encountering
เบอร์รี่
piranha,
เอาเบอร์รี่ดำก่อนไม่ได้เอาอันนั้นมาด้วยอ่ะ
one mega but their tendency to swim prey
เฮ้ยเราไม่ได้เบอร์รี่ดำเลย
any to make a
แล้วก็บ่นนานด้วยนะ ทุกคนเรามันปิดยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกได้นะ เวลาเราเก็บไอ้พวกข้อมูลของมันเงี้ยมันปิดไม่ได้ ยัดเบอร์รี่ดำก่อนเอ๊ะ เดี๋ยวนกมันแทน smithy ได้เลยใช่ไหมโอ้ผมเห็นนี่ นี่ได้เลย แสดงว่าเดี๋ยว คราฟนี้เลยดีกว่า เหล็ก โหใช้เหล็ก50ไฟเบอร์200เหล็ก50เหรอ เราจะฟาร์มอยู่นี่เลยไหมหรือไง งั้นรอ T-Rex ฟื้นแล้วก็เราจะตัดมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคน ได้แล้วทุกคนนี่เลยผมคิดว่าที่ไปคิดมาแล้วเนี่ย ผมว่าผมจะกลับก่อนว่ะ อีกตัวหนึ่ง คงต้องปล่อยมันนะว่าเราทีละตัวก่อนไม่งั้นนี่ผมว่าตายแน่เลยอะเอาทีละตัวก่อนเนาะกลับบ้านให้รอดก่อน เดี๋ยวผมกลับมาใหม่กลับบ้านก่อนไปถูกทางปะเนี่ยนี่บ้านเราตามมาทันไหมเออทันว่ะ ทันอยู่ผมกลัวจังเลยกลัวจะเป็นเหมือน part ที่แล้ว น่าจะรอดอยู่หรอมั้งเดี๋ยวตัดไปถึงตอนที่เราอยู่บ้านแล้วนะทุกคนดูเหมือนจะมีปัญหาวะไปไหนลูกอยู่นี่ มานี่มานี่ <laughs> ดูเหมือนจะมีปัญหาแล้วเดี๋ยวความพยายามเขาก็ยังมาของเขาอยู่งั้นตัดไปตอนถึงบ้านเลยนะทุกคนไปแล้วเมื่อไหร่มันจะเดินมาถึงเนี่ยติดหินติดนั่นติดนี่อยู่ตายแล้วมันก็เหมือนไม่ได้ช้านะทุกคนไม่มันน่ะดูดิกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านเฮ้ยข้างบนอะไรอ่ะข้างบนเหมือนเป็นแท่นอะไรสักอย่าง ผมบินขึ้นไปดูก่อนได้ไหมอะไรเอ่ยอ๋ออันนี้เฮ้ยแย่แล้ว โอ้โห โอ้โห ขึ้นยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้ย โอ้ยเกือบแย่ไว้เอาเหล็กไปด้วยเดินไหวไหมเนี่ย ได้อะไร คืออะไรผมก็ไม่รู้นะอ่านไม่ออก <laughs> แล้วลูกเรามันไปไหนหมดอ่ะ อ๋ออยู่นู่นเราผ่านป่านี้ไปก็ถึงบ้านแล้วนะนี่เราผ่านตรงนี้ก็ถึงบ้านแล้วล่ะ มาได้ไหมน่ะได้อยู่เดี๋ยวเราถึงบ้านแล้วเราคราฟที่ขี่กันแล้วดูติดบั๊กปะน่ะหนูติดอะไรอะลูก ข้ามน้ำได้ปะเนี่ยกลัวน้ำเหรอน่ะมันเหมือนติดอะไรอะทุกคนดูดิมันไม่มีอะไร ใต้น้ำซะหน่อยทำไมมันจะมาไม่ได้เหรอเอ้ยมาได้แล้วทุกคนทำไมมันบั๊กวะตรงนั้นใกล้ถึงบ้านแล้วเดินช้ามากแต่ไม่ช้าเท่าบอนโต้นะทุกคนงั้นเราตัดไปตอนเช้าเลยจะได้รีวิวได้สะดวกก็เช้าแล้วนะทุกคนผมมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับ craft saddle ของ T-Rex นะมันต้องใช้เหล็ก50ใช่ปะตอนนี้เหล็กไม่มี เฮ้ยดูในนี่มีปะมี3โอ้โหผมต้องไปฟาร์มใหม่เหรอโอ้ไปฟาร์มเหล็กใหม่งั้นเราไปเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็กลับมาอีกทีนะทุกคนไปหลังจากที่เราหาเหล็กเรียบร้อยแล้วทุกคนมาเราจะมา craft กันเลยเดี๋ยว craft ไหนเอ่ย เหล็ก T-Rex นี่นะทุกคนได้แล้ว craft แล้วเราไปดู stat กันว่าเป็น stat ดีหรือเปล่าไปแต่มันเวล12เองนะที่ดูเนี่ยเวล12เหรออุ้ยเลือดได้อยู่นะเนี่ยน้ำหนัก เอาเรื่องอยู่นะ โหโคตรเท่อะฟาร์มเวลก่อน แถวนี้นึงพอเดินไปไหนอะทำไมมันเดินเองวะทุกคน งงหนูจะเดินเองทำไมล่ะลูกรู้แต่ stamina มันน้อยอะเดินกว่าจะถึงเอาเบลเนาะโหทีเดียวอยู่มันเลี้ยวรถยากเลี้ยวยากจัดเลยไปหาฟาร์มกับเต่าแถวนี้ก็ได้จำไม่ผิดมันมีอยู่นะตรงเนี้ยเอาฟาร์มกับกบกับเขียดแถวนี้ก็ได้ไหนเอ้ยตัวนี้อีกแล้วมันจับได้ไหมมันก็ไม่น่าจับอะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เอาดีๆก็อยากหาเรื่องว่ะเอามันเลยไหมเอามันเลยลูกออสอะไรเนี่ยกัดมันคือลูกออสเหรอปิงเลยอะตัวอะไรนี่ชัด เอ้าแล้วมึงไปไหนนี่ มันจะเดินไปหาไอตัว นกแน่เลยทำไมมันไม่ตามคนเล่นวะแสดงว่าเราไม่ได้กดให้มันตามว่าแล้วอยากได้ กบสักตัว กินกบหน่อยไหมเอาหน่อยไหมไปไหนละ โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไงยิงตูด ไปไหนละ โดดไปไหน นี่ไงเราสลบเลยแล้วกบมันกินอะไรอ่ะ <laughs> กินแมลงเหรอแย่ละยิงก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไรเฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยมันกำลังดูดเลือดเราอี เอาไอ้ปิงนี่ออกก่อนนะโอ้โหตัวเท่าช้าง โห ดูดกลางอกเลยเอามันออกก่อนเดี๋ยวครับต้องคราฟแคมไฟใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ย่างสดตัวเองไหนว่า มันจะออกไหม ออกยัง ออกแล้วนะ นี่วิธีเอาปิงออกนะทุกคนย่างสดดูไอ้กบเมื่อกี้ก่อนมันต้องใช้อะไรจับกบมันกินอะไรอ่ะกินเนื้อเหรอกินปลาหรือกินอะไรจะกินอะไร เอาไปหาเนื้อให้มันก่อนอันนี้ตัวอะไรวะ อี หอยทาก เอามาเลยเอามาเลยตีเปลือกมันแตกไหมเนี่ยไม่แตก ไปหาปลาหาเนื้อแถวนี้ก่อน ปลาอุ๊ ปุ๊บมันมาปั๊บเลยวะ มาสิไม่แน่จริงนี่หว่าไปไหนมันมาแล้วทุกคนเอามันเลย เฮ้ย เฮ้ย ลุมหมอ เอาปลาให้กบกิน เอาปลาให้กบกินโคตร make sense ได้ไหมเนี่ย มันกินเฉย กบกินปลา เอ้ยได้เลยอ่ะ กบกินปลาแล้วกบมันชื่ออะไรอ่ะเบล เตโบ อ่านไม่ออกอีกแล้วเรามาหา เบล โอ้ก็คราฟง่ายอยู่นะ มาตามมา ได้กบกับทีเล็กวันนี้ มาไหมเออมาเห็นว่าเร็วอยู่นะ เออวิ่งเร็วอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปเฮ้ยเร็วนะเนี่ยเฮ้ยน่ารักดู ทีเล็กแม่งทิ้งเราไปแล้วทุกคนไปหานก คืออะไรวิญญาณเหรอแล้วมันไปไหนวะน้าเอ้าเอ้า ฮะเกิดอะไรขึ้น เอ้า อะไรอ่ะเอ้า เอ้า อะไรของมึง อะไรของมึงเนี่ย มึงมายังไงเนี่ยมา อะไรของมันวะ เฮ้ย มันพรางตัวได้เหรอ มันตามเรามาอยู่ตลอดนะแต่ว่ามันพรางตัวแน่เลยผมว่าใช่ไหม ใช่ไหมลูก สุดคุยกับกบ ทะเลาะกับไดโนเสาร์เดี๋ยวผมจะสร้างแบบเป็น เหมือนเขื่อนอะกันตรงนี้ไว้เลยมันได้ไหมเนี่ยกั้นทางน้ำเราไว้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับคลิปนี้วันนี้ได้ทีเล็กแล้วก็กบนะก็ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับครั้งหน้าอาจจะมาเล่นอีกแต่ว่าอาจจะหายไปนานหน่อยอยากอัพคลิปเกมอื่นๆลงบ้างถ้าทุกคนชอบอาร์คให้กลับมาเล่นอีกก็ฝากกดไลค์คลิปเยอะๆเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าเจอใหม่นะทุกคนบ๊ายบาย